Burning tires in a stolen car. I fucked up so bad outside the bar. Heading out as far away I can. Heart is pounding, got so damn out of hand. Doing 90 through the city night. Nothing's ever gonna be alright. Life will never be what it was. Hands are shaking, 'cause now my future.
สวัสดีครับทุกคนเจอกันลุงโทนแล้วนะครับ Old Man Can Do นะครับวันนี้ลุงมีเรื่องก็ถามกันมาเยอะนะ ว่า ลุง เราจะใส่รองเท้าอะไรเล่นเซิร์ฟอะ ลุงรองเท้าอะไรมันเหมาะที่สุดสำหรับการใส่เล่นเซิร์ฟนี่ก็เป็นปัญหา โลกแตกนะโลกแตกนะลุงว่าจริงๆก็ รองเท้าที่ดีที่สุดก็คือรองเท้าพื้นลักษณะเรียบๆอะลุงว่ามันจะให้ความรู้สึกบอร์ดอะแนบกับเท้าเรามากกว่า รองเท้าที่มีส้น ใหญ่ๆอ่ะส้นใหญ่ๆนะ ลุงว่าอย่างนั้นเล่นไม่ถนัดคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องรองเท้านั่นแหละ ลุงก็จะมีรองเท้ามาให้ดูหลายๆแบบนะแต่วันนี้เอามาให้ดูสัก3แบบว่า แบบนี้มันเหมาะดีถ้าลุงเคยใช้มาแล้วก็นอกจากที่มันจะใส่เล่นได้แล้วเนี่ยมันก็สามารถใส่เดินเที่ยวอะไรได้ด้วยก็คือเราก็ประหยัดเงินไม่ต้องไปซื้อรองเท้าหลายคู่นะไม่ต้องไปซื้อเยอะ เล่นได้ด้วยแล้วก็ใส่เดินเที่ยวด้วยโอเคมาเดี๋ยวลองดูคู่แรกนี่ ยี่ห้ออะไรเนี่ย อ๋อมันกลับด้านนะ นี่อันนี้จะเป็น Vans Authentic นี่ที่ลุงชอบเห็นไหม พื้นจะเรียบๆนี่แบบนี้ นี่ พื้นเรียบแล้วเวลาที่วางอยู่บนแผ่นเนี่ยโห มันจะทรงตัวได้ดีเลยแหละ นี่เห็นไหม นี่จะทรงตัวดีมากเพราะว่า พื้นมันเรียบแล้วก็ด้านพื้นที่เป็นวอฟเฟิลเนี่ยมันจะไปเกาะกับ grip tape ดีมากเลย ลุงใช้มาหลายคู่แล้วนะ น่าสนใจ แล้วราคาก็พอ จับต้องได้ไม่ได้แบบราคาสูงมาก มาดูกันอีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยจริงๆก็ไม่ลุงไม่อยากแนะนำหรอกจริงๆก็มันเป็นรองเท้าสเก็ตนี่แหละแต่คราวนี้เขาเอาไว้ เล่นสเก็ตแบบอะไรอะ street แต่รูปทรงมันสวยไงก็เลยเอามาให้ดู ว่า street เขาใส่กันแบบนี้นะ นี่เป็นยี่ห้อ ES ก็สวยงามแต่ว่าสิ่งที่ลุงไม่ชอบคือมันจะ มีส้นสูงขึ้นมานี่แหละที่บอก โอเคแต่ใส่แล้วก็ดีอะสวยงามแต่ว่านั่นแหละพอใส่ส้นสูงแล้วพอวางเห็นไหม มันระนาบมันไม่ได้มันก็เหมือนเราเขย่งเท้าตลอดเวลา เขย่งตลอดเวลาแล้ว ก็จะรู้สึกเมื่อยถ้าเวลาแบบว่า ใส่ไปนานๆยืนก็ยืนเหมือนเราเขย่งตลอดเวลา ตัวนี้ก็ผ่านไปนะ ถามว่าแนะนำไหม มีตังก็ใส่ได้แต่ถ้าเล่นไม่ถนัดก็ลุงก็มันก็ไม่ชอบนะ ถ้าเล่นต้องเล่นให้มันเต็มที่ให้มันถนัดไม่ใช่แบบว่า เล่นแล้วก็ ต้องคอยกลัวรองเท้าพังนู่นนี่อะไรเงี้ยมันก็ไม่สนุกนะ ต้องมาคอยโอ้รองเท้าแพงจังเลยบางคนใส่รองเท้าลุงเห็นแต่ละคนโอ้สุดๆเลยนะไนกี้ดังนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแต่ก็แล้วแต่กำลังของแต่ละคนที่มีนะอ่ะไปคู่นึงเนี่ยคู่สุดท้าย นี่อันนี้ก็ดีคู่นี้ก็ลุงว่าโอเคเลย พื้นเนี่ยเห็นไหม พื้นแบบว่า เรียบเลยอย่างที่ลุงบอกเลย มีแอร์ซะด้วยนี่เป็นอะไร DC นะ ดี ใส่แล้วจะแบบ ตัวนี้เกาะเลย grip tape เนี่ย หนึบเลยแต่คราวนี้ข้อดีของเขาคือนี่พื้นเขาเรียบ เห็นปะเขาจะเป็นเกาะตัว grip tape ได้ดีมากเลยนะ ดีตัวนี้ สนับสนุนเลยชอบ เป็นการส่วนตัวด้วย น่าสนใจ มาถึงคำถามยอดฮิตรู้แล้วว่ารองเท้าแบบไหนควรใส่ควรไม่ควรใส่ รองเท้าเนี่ยคือใส่แล้วสบายเท้าก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของลุงนะส่วนตัวลุงบอกว่าลุงมองว่าลุงชอบรองเท้าที่พื้นเรียบแล้วก็ราคาก็หนึ่งราคาไม่แพง ใส่ได้แล้วก็ที่มีก็คือสามารถใส่ไปเดินเล่นเดินเที่ยวอะไรได้นอกจากแล้วก็ข้อควรระวังทุกคนก็ ลุงอยากให้ ใส่ถุงเท้ากันด้วยใส่ถุงเท้าเนี่ยข้อดีของการใส่ถุงเท้าเนี่ยมันก็จะช่วยให้ ลดกลิ่นอับในรองเท้าไม่ให้รองเท้าเราเหม็น บางคนไม่ใส่รองเท้าเหงื่อออกใช่ไหม ก็ไปโดนกับซอฟรองเท้าข้างในมันก็เหนอะหนะเหนอะหนะมันก็จะทำให้แบบว่า ไม่สบายเท้าแล้วก็จะมีกลิ่นเหม็น แล้วก็พยายามรองเท้าเนี่ยการเก็บรักษา ก็เอาพยายามเอาผึ่งลม ในร่มอย่าตากแดดตากแดดแล้วลุงคิดว่ายางมันจะเสื่อม พื้นรองเท้ามันก็จะเสื่อมแล้วก็ทำให้รองเท้านั้นมีอายุการใช้งานที่น้อยลง นะครับแล้วก็การเลือกซื้อรองเท้าก็อันนึงความพอใจของเรา2ราคา3ดูว่าคุ้มค่า กับเงินที่เราซื้อไปหรือเปล่า นี่คือ3ประเด็นหลักนะที่ลุงตัดสินใจซื้อรองเท้า เล่นสเก็ตสักคู่นึงอะไรอย่างเงี้ย โอเค วันนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะ แล้วก็ ยังไงวันนี้ลุงก็ขอลาไปก่อน แล้วค่อยมาดูกันนะว่า คราวหน้าคลิปหน้าลุงจะมาทำอะไร ลุงจะมาพาไปไหนเอาอะไรมาโชว์ หรือว่าจะมารีวิวอะไรอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับ <laughs> ไปก่อนนะครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns.